Love.
ที่ถ่ายทอดเรื่องเศร้าเพราะว่าอยากจะเชื่อมโยงอยากจะ อยู่กับทุกคนในจุดที่มันลึกลงไปอีกนะครับ
But I hope you guys enjoyed the album.
และผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับอัลบั้มนี้ครับ
And yeah, I just want to thank you guys one more time for coming to this concert, coming to the first show of my tour. It just means a lot to me.
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่มาคอนเสิร์ตนี้มันมีความหมายมากสำหรับผมครับ
All right. I got a few songs left. Is it okay if we continue?
โอเคไหมครับถ้าจะไปต่อมีอีกหลายเพลงเหลืออยู่ครับ
All right. Let's go to the next songs.